คุมได้ยากจะส่งผลโดยตรงที่หนี้พอกพูน
โอเค เดี๋ยวก็เริ่มเกมมาผมตายไปหนึ่งตัว
ข้อเสนอประกันสินเชื่อเป็นอีกมาตรการระยะยาวที่หลายฝ่ายคาดหวังให้รัฐบาลพิจารณา
แล้วก็มาเอาคาป้อมกันอีก ก็ดูเหมือนเหยียดกันยังไงก็ไม่รู้
เพื่อตัดจบวงจรหนี้สินเกษตรกร
ซึ่ง
ไม่ให้เป็นมรดกทุกข์ข้ามรุ่น
ใช่เขาล็อกผมทีเดียวมันตายเลย
พรศินีอมรโมลีไทยพี
ผมได้เสียใจไปอย่างมากว่าผมคิดว่าผมจะแพ้
บีเอส รายงาน ในเวลานี้ค่าแรงขั้นต่ำสูงสุดของไทยเนี่ยไม่เกินวันละสามร้อยห้าสิบสี่บาทนะคะอัตรานี้ดูจะไม่ค่อยจูงใจตลาดแรงงาน
ซึ่งตอนนี้ก็เตมี่ก็พูดอยู่น่าจะด่าพวก น่าจะด่าผมไปด้วย
เพราะว่าไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพนะคะ
ที่ผมซึบในเหลียก็เพราะผมแค่ขี้หูอยู่ และไม่โคตรเจ็บ
นี่คือมุมมองของลูกจ้างค่ะ แต่ในมุมมองของนายจ้างบอกว่าสามารถจ่ายถึงห้าร้อย
ซึ่งไอ้อาริสนี่แหละโหมดนี้ damage โคตรแรง
บาทถ้าเกิดว่าฝีมือดี
และเราจะสู้มันยังไงน่ะเหรอ เราสู้มันไม่ได้หรอกครับ
ส่วนใหญ่มักจะเห็นแรงงานข้ามชาติประกอบอาชีพเข็นผักตามตลาดสดทั่วไปนะคะธุรกิจผักสดร้านดอกไม้ในปากคลองตลาดก็ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะ อีนี่ ตายตลอดเลย
พอทีมข่าวไปพูดคุยเรื่องนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลที่จะปรับให้เป็น
เพราะฉะนั้น
สี่ร้อยบาทตามศักยภาพแรงงาน
ยังไม่ยอมเลยละ
นายจ้างกลับให้ข้อมูลว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วค่าจ้างเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ยังไม่ยอมเลย เอ๊ะ ไม่ไม่ค่อยชนะเลย
ห้าร้อยบาทต่อคนต่อวันนะคะ
ใครบอกนะ ทำไมฝั่งมัน
ก็จะได้สอดคล้องกับค่าครองชีพแต่ก็จะพิจารณาจากประสบการณ์
เนื้อเตะเก่งจัง เทพยอนเฮีย
ถ้าเกิดว่าทำงานได้หลายหน้าที่ก็จะได้เพิ่มค่ะ
เท พ เตะฝั่งมันอยู่ไหน อย่าฆ่ามัน มันนี่นะเทพยอนมากรา เชียเฮเลนมา ชึบ ชึบชึบชึบจกวิคุดิคุเดียก นี่ไอ้เหี้ย ไม่เหลือเลยครับไม่เหลือซัมติงเลยเลย ทั้งหมดต้อง
ขณะที่ร้านอาหารเป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับที่ใช้แรงงานจำนวนมากและหลายตำแหน่งค่าแรงก็จะต่างกันออกไปครับเช่นร้านขายอาหารร้านนี้มีลูกจ้างกว่าสิบคน
เสียง นกกุ้งมันร้องกลัวจุ เด็กเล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 ็ก
ได้ค่าแรงเฉลี่ยวันละสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทขึ้นอยู่กับทักษะ
ดิแกวก
ลูกจ้างคนนี้บอกว่าได้ค่าแรงวันละสี่ร้อยบาทสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำทำให้พอมีเงินเหลือบ้าง
สีให้เซแห้งสีแห้งเซฟนี้ อันนี้มันนี่แหละ
เลยมองว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้สอดคล้องกับ
สีให้เซแห้งสีให้เซฟดี
ค่าครองชีพเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องคำนึงถึงความสามารถของนายจ้างด้วย
ลงมากับดีพี่เสียจังหวัดเซ่เหลียเซฟเด
และอยากจะให้ภาครัฐดูแลราคาสินค้าด้วยครับ
เอ
สี่ร้อยค่ะจ้ะ
อ เฮ้ยสีให้เซแห้งสีแห้งเซฟดีมึงมากับพี่พี่เสียงจังหวัด
มันก็ พอนั่นๆไปอ่ะพอเราก็พอดึงดึงไปพอใช้จ่ายพอนั่นอยู่จ้ะแต่ทีนี้เราก็ต้องดูเจ้าของร้านเขาด้วยใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเห็นใจเขาด้วย
พี่เสียจังหวัด อืม สีเฮยเซแห้งสีแห้งเซฟดีน้องมากับพี่พี่เสียจังหวัด
ใช่ ใช่ ใช่
อืมดิ
ใช่ มาฟังทางเจ้าของร้านนะคะ
ถึงว่าไง
ที่บางคนก็บอกว่าสี่ร้อย
ถ้าผมเอาฟิกเกอร์มาจะจะพุ่งได้สองที
บาทต่อวันเนี่ยสบายมากแต่ลูกจ้างก็ต้องมีทักษะ
แชปแชป แต่ผมเอา
แล้วก็ยอมรับว่าถ้ามีการปรับค่าแรงมากขึ้นเรื่อยๆไปจนถึง
พิวติฟายมา ไหมผมผมแพ้ยับเลย
หกร้อย บาทต่อวัน ก็จะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะไอ้ร้านมวยไทย
เพราะฉะนั้นอาหารที่ขายอยู่หน้าร้านเนี่ยก็อาจจะต้องปรับราคาไปด้วยค่ะ
แม่ง เละเป็นขี้เลยครับผม บอกให้
เสียงนกทุ่งมันร้องหัวจุก
ไอโชว์เอลัส
ริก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 
ถ้าเล่นเก่งๆนะ กูช่วยไม่ได้
จุกริกจุกริกจุกริก
ทุกลิกนะครับป้าผมก็ แบบมันก็สมองแบบบ้านนี่หน่อยครับ
เสียงนกทุ่งมันร้องหัวจุก
มันร้องหัวจุกตลอดครับ เอียดไฟสวยเนี่ยเจียเนี่ยหินตะเปียนเอียเดียซาจัวอ้วย เฮียหัวตาแม่งตายเฉยเลยเดี๋ยวลินลาดแม่งลาดเอ้ย แม่งแตกแล้ว ตัวอะไรแม่งขาสุดแล้วบอกว่าโอ้ยเฮียเจ็บใจแล้วก็ตายแม่งไอเฮียลาดโคตรเก่งเลยเพราะมันมีสกินมันมีสกินใช่ไหม นี่แกไม่ได้ตัวเล่นแล้วตอนนั้นก็
ความกังวลจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายนะครับว่าการปลูกป่ายูคาลิปตัสกว่าสี่ร้อยไร่ใจกลางพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย
สีเฮยเซยแฮสีแฮแซบดีลงมากับพี่ พี่เสียจังหวัดสีเฮยเซเฮ สีแฮจังหวัด
ซึ่งเป็นรอยต่อของจังหวัดพัทลุง
สีวายแซงแห้งสีแฮแซบหมี
จังหวัดสงขลา
น้องเอ้ย
อาจจะกระทบต่อการเลี้ยงควายปลักนะครับซึ่งได้รับการรับรองให้เป็นมรดกโลกการเกษตรแห่งแรกของประเทศหรือไม่ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสุริยาครับ
เจริญตี ก็ ถึงแล้วสิบเอ็ดต่อห้าสิบ แล้วไปซื้อยังไง ขนาดมีดไม่ยังฆ่าขนาดแทงก็ยังฆ่าเลย อย่าพูดถึงตัว damage จัง ดูดิไอ้ลาดอะ ดูไอ้ลาดดิสิบสี่ ดูไอ้ลาดอะ สิบสี่ศูนย์เจ็ด เชี่ยอะไรเนี่ยนี่แม่งแบบ อะไรของมันเนี่ย คือผมเทพเคลียร์คลิปแม่น เนี่ยมึงมา เนี่ยมันเปิดกูแค่นี้เลือกกูยังเหลือแค่นี้ ฮะชื้อ กูโปรยสายฝนไปเพื่อนกูเข้าไป ไอ้เหี้ยตาย อยู่น่ะดวงผีสิงกูบอกให้ กูแทบจะสู้ใครไม่ได้ เนี่ย ไม่เตะมาทีนึงไอ้เหี้ย กูนึกว่าคน เนี่ย กูเกือบตายเขาต้องตายเพราะขี้เนี่ย โคตรเหี้ยเลย จะตายเพราะอะไรรู้ไหม ตายเพราะคี เนี่ยกูเกือบโดนอติของยอน เนี่ยแล้วกูก็โดนบัตเตอร์ไฟเซ็ตหยอก เชี่ย เดี๋ยวว่าจะโดนผีหลอกวิญญาณหลอนนะ ดูดิ
อยู่ในการครอบครองเกือบ ห้าสิบ แปลง รวมเนื้อที่ราว
คือ
สองพัน ไร่
ไอ้ฮายาเตะฝั่งนู้นไม่ได้โหดอะไรหรอก
เขาเช่าไป
แค่ทีมมันโหดเฉยๆ
ก็ดี
ขอบคุณด้วยอ่า
กังวลไหมว่าจะ
ไอยอนแม่งขอบคุณด้วย
ควายอะไรในพื้นที่เราเรามีความทำความเข้าใจมาสร้าง
ยอมแพ้เลยเพื่อน
ก็ส่วนมาก
ยอมเถอะ
ผ่านมาก็
มึงดูดิเชี่ย
ก่อนตกรางไป
โอ้โหแบบ
กินอะไรเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาเอาราวเขา
นี่
แล้วก็ทุกวัน
นี่
มี
คอมโบไปชุด
ไม่ได้ร้องเรียนไม่ได้เอาเรื่องราวเขาก็ถือว่าเรามาทีหลัง
กูจะตาย ไม่ได้ใช่ไม่ช่วยหีเลย
ทั้งนี้คอกควายของเกษตรกร
อีบัตดิ ดูบัตดูบัตของผมไหม
ขุดดินยกสูง
หนึ่งหกศูนย์
ควายได้อยู่อาศัยในฤดูฝน
โคตรเหี้ยดูผมดิ
ดังกล่าว
หนึ่ง
จะถูกน้ำท่วมสูงราวสองเมตร
ศูนย์ หนึ่งสิบสอง
แต่ในขณะนี้แทบจะถูกปิดล้อมด้วยแปลงปลูกยูคาลิปตัส
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ โคตรมันฮีโร่โคตรต่ำสุด
เช่นเดียวกับเส้นทางน้ำ
เหี้ยแบบ
ซึ่งถูกถมปิดเพื่อเป็นเส้นทางผ่านให้เครื่องจักรขนาด
กูบอกนะ
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้นำกำลังเข้าตรวจสอบกรณีบริษัทเอกชนได้
กูเหี้ย คือแบบไม่เหี้ยมากเลย ดูละดิ ทำไม่ต่อยไปต่อยไป
ยกร่องปรับพื้นที่เพื่อที่จะปลูกป่ายูคาลิปตัสซึ่งในเบื้องต้นทางเอกชนชี้แจงว่ามีเอกสารนสสามก
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าขนมอ่ะ แบบ ไอ้พวกรถถัง
ครอบครองอย่างถูกต้อง
เนี่ยผมเนี่ยจะเคลียร์ไม่ได้เลย
ส่วนการตรวจสอบพื้นที่ทางชาวบ้านร้องเรียนว่า
เนี่ย
ทางเอกชนได้มีการถมปรับพื้นที่กีดขวางทางน้ำและเส้นทางสัญจรของประชาชนครับ
ไอ้พวกมันก็จะตาย
ยูคาลิปตัสเป็นพืชต่างถิ่นซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบบนิเวศป่าไม้ระบุว่าจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นอย่างมาก
เชี่ย
เนื่องจากต้นยูคาลิปตัสมีสารระเหยไประงับการงอกและเจริญเติบโตของพืชท้องถิ่นดั้งเดิม
เออเนี่ย
ซึ่งนกส่วนใหญ่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยต้องพึ่งพาระบบนิเวศทุ่งหญ้า
มุกเออแล้วเนี่ย เข้าตรงนี้มา วีด นี้แล้วเข้าตรงนี้แล้วเจีย
ยูคาลิปตัสมันจะมีสารระเหย
แล้วเข้าตรงนี้แล้วก็เจีย
พิเศษตัวหนึ่งนะครับพวกพวกกลุ่มเทอร์พีนซึ่งพวกพวกนี้
เนี่ยไอ้เหี้ยไม่เกลียดมาก ใครไม่ยอมแพ้ก็คือแบบ
มันจะไประงับการงอก
ไม่ยอมนะ
หรือว่าการเจริญเติบโตของพันไม้ ท้องถิ่นดั้งเดิม ซึ่งระบบนิเวศตรงนี้ครับเป็นระบบนิเวศทุ่งหญ้าแล้วก็สารตัวนี้มันจะมีผลเยอะกับพวก
ตาม ปรับหรือปรับลืมปรับ นะถ้าผมปรับติดตามอย่างนี้
พืชตระกูลหญ้า
เฮ้ยไม่ใช่ ติดตามแล้วผมแบบไม่ติดตามอันนี้
ทั้งนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า
ตรงนี้ เชื่อผมไปปรับตรงไหนให้
ที่ดินซึ่งอยู่ในการครอบครองของเอกชนนั้น
อ้า อ้าสกลีซาตองมันละมงไม่ได้จิตไม่ได้จ่ายหน้าซอง
ในฤดูฝน จะถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรเป็นเวลาเกือบสามเดือน
ส่งไปให้เธอไม่ได้จ่ายหน้ามองเปิดตึงไล่กันไม่ได้จ่ายหน้ามองเดินลงมาเออดูตาชนตา เธอเธอลงมาแต่พอสัญญาว่าจะเลิกลงบ้านนี้นายก่อนที่จะอาลาวายังไงเธอมองไม่อยากให้เธอมองแล้วไม่คิดไปเดี๋ยวไปไปเธอยองอย่าไปสนใจเดี๋ยวเราไปไปเธอยองนึงนึงไม่เล่นกันไปเดี๋ยวไปไปเธอยองเอ้รักมาดูมาทุกอย่างรักมาดมมาทุกอย่างเอ้รักผมทุกทุกอย่างเลยผมใจมาเซ่มาทุกอย่างแต่มานานเป็นบีโดโดมันราศีจีโอไอเฮียมันก็ตายเป็นบีแม่กูจะร้องไห้แล้วไอเฮียเออตาซีบีซีบีบีซีบ้าอีดีบีบีบีซีบี มึงเกมใหม่ไหมไอเฮียเสียระเบิดบู อันนี้ หัวร้อนเลยครับ <coughs> แม่งมันเตะทีได้แบบ การโคมได้มากอะ สีเฮยเซแห้งสีแฮบแซบดีน้องผีพี่เสียจังหวัด เฮ้ยชึบไป นายจะทำอะไรฉันข้างหลังเนี่ย ฉันก็แค่จะ เออ เออเฮ้อเฮ้อไอ้เชี่ย ชึบชึบ จ้า อีชึบ ชึบ เฮ้ สีเฮยเซแฮสีแฮบแซบดีน้องมากับพี่พี่เสียจังหวัด พี่เสียจังหวัด ชึบ
จะสามารถเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้มากถึงร้อยคนต่อวัน
อืมอย่าอย่าอย่า
นานาชาติเร่งส่งอุปกรณ์ใช้ในการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตรวมไปถึงศพที่ติดอยู่ใต้โคลน
มา
ซากปรักหักพังที่เริ่มเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นซึ่งในไม่ช้านั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาโรคระบาดตามมา ตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะมีข้อมูลจากหลายฝ่ายซึ่ง
สีเฮยเซแห้งสีแฮบแซบดี แซบดี
สามพันสองร้อยห้าสิบสองคน
โหแล้วทำไมกูไม่ใช้ แต่ไม่ใช่สแลช ไม่สตาร์แต่ไม่ใช่สแลชสตาร์เบิร์ซีน ผมจะเรียกว่าไดไม่ใช่สแลชสตาร์เบิร์ซีนนะแต่ไม่ใช่สแลชก็เหมือนอันตีครับส่วนสตาร์เบิร์ซีก็เหมือนฟันไม่ยั้งอ่ะ เข้าใจไหม เฮ้ยไม่ใช่สลัก เฮ้ยไม่ใช่สเลช สตาร์เบิร์ซีนย่อ ยังหมด เชื่อมันยังไม่ตายกันอีกเหรอ เนี่ยชึบชึบ มาผมฟันไม่ยั้งอ่ะ แม่งเลือดไหลเป็นกองอ่ะดูดิ ดูดิเลือดแรงไหลเป็นกองอ่ะ ดิ เอ้ยเอ้ย
Financial Times รายงานอ้างแหล่งข่าวจากรัฐบาลสหรัฐครับที่
ชึบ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 ได้ไม่ใช่สเลชสตาร์เบอร์ซีนนี่
ของจีน
โอ้
ปลดออกจากตำแหน่งแล้ว
ผมใช้เส้นเปิดมาก
เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำญี่ปุ่นโพสต์ข้อความใน
โห
สังคมออนไลน์ครับว่านายหลี่ไม่ได้ปรากฏ
โอ้ยเชี่ย
ต่อสาธารณะมานาน
ชุบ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 
คาดว่าตอนนี้เขาอาจจะถูกกักบริเวณในบ้านพัก
นี่ไปเด็กละกันมึงโอ้โหมันเท่ไม่ได้เดินเลย เออ โอ้
ยกเลิกการประชุมร่วมกับผู้บัญชาการกองทัพเรือของสิงคโปร์
นี่ไปเด็กลักกันเฮ้ยชุบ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  ชีชีชี ชีสตาร์เบอร์ชีน ได้ไม่ใช่สเลสสตาร์เบอร์ซีน นะ
คำอธิบายก่อนที่จะถูกปลดออก
ได้ไม่ใช่สเลสสตาร์สตาร์เบอร์ซีนโคตรเท่ เหมือนว่าในอนาคตมันน่าจะมีการเปลี่ยน ชึบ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  ชึบชึบ
ในช่วงเวลาเดียวกัน
ชึบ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  ชึบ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 สตาร์เบอร์ซีนได้ไม่ใช่สเลสสตาร์เบอร์ซีน เออชิบหาย ไป cover สิเพื่อน มีอะไรเหรอเชียบอสใหญ่ เชี่ย ดาบสมุไรของมันแข็งแกร่งมาก
สวัสดีครับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยจะลงสนามนัดที่สองในศึกคัดเลือกโอลิมปิกเกม
เฮ้ยชึบชึบเฮ้ย เฮ้ยชึบ เออ
เจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเบอร์สองของโลกนะครับ
เฮ้ย ผมโดนฟันไม่ยั้ง
แม้ว่าสถิติที่ผ่านมาไทยเนี่ยจะเป็นรองแต่ก็ยังพอมีโอกาสที่จะชนะอยู่บ้างครับ
แต่ผมไม่หวั่นสตาร์แต่ไม่ใช่สแลสตาร์เบอร์ซีน เขาคนแรก เออ
ทีมนักตบลูกยางสาวไทยที่ลงสนามนัดแรกแพ้กับเยอรมนีสามเซตรวดตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้าของกลุ่มสี่
แต่ก็หนักกว่าครั้งนั้น ที่ผมเจอ ด้านน้ำ คือผมไป
ลงสนามเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมครั้งล่าสุดนะครับ
คือมันหนักกว่าครั้งนั้นอีกนะที่ผมไปเจอศัตรูด้ามน้ำอ่ะ มันคือศัตรูตัวแรกที่แบบครั้งเดียวไม่ตายปกติครั้งเดียวศัตรูของผมบอส
และก็เป็นทีมนำจ่าฝูงของกลุ่ม หลังชนะโคลัมเบียมาขาดลอยสามเซตรวด
แต่ตัวของผม ปกติครั้งเดียวไม่ไม่ตายอยู่แล้วครับ
โดยทั้งสองทีมจะลงสนามในคืนนี้เวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ทำไม ผมว่าไอ้ตัวนึงอ่ะแม่งโหดกว่าอีก
ไปดูความพร้อมล่าสุดของทีมสาวไทย
บอสสระน้ำอ่ะ
ที่ไม่มีใคร
แม่งผมใช้ Starburst
มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเลยนะครับ
ได้ไม่ใช่ Slash Starburst Stream ไปสองรอบ
และเมื่อ ช่วงเช้าที่โปแลนด์ก็มีการเรียกประชุมทีมเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่เราแพ้เยอรมันมาเมื่อวาน
แม่งไม่ตายเว้ย คือแบบ ซีเฮยเซยแหงซีแฮบแซบดี
ซึ่งการเข้ามาของซาร่านุสลาทำให้เกมรุกของสาวไทย
เฮ้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะมันโดนทีเดียวไม่ตาย
มีความหลากหลายและก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น
โอ้ดูดิเลือดผมจะไหลอะ
แต่ตอนนี้ปัญหาของเราครับอยู่ที่การยืนระยะ
นี่ที่ผมอัพเลือดมา
ที่มักจะมาโดนแซงในช่วงท้ายเซต
ซีเฮยเซยแหงซีแฮบแซบดี
รวมถึงการรับบอลแรกที่ต้องเข้าจุดเพื่อเล่นบอลรุกผสมตามสไตล์ถนัดได้
โหแบบผมโดนลุมอ่ะมันบอก
คราวนี้มาดูสหรัฐอเมริกาเขามีจุดเด่นในการเล่นที่มีความหลากหลายครับ
เออ โอ้ศัตรูโคตรเยอะ ชึบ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 
และนักกีฬาเขาสามารถเล่นทดแทนกันได้ซึ่งผู้เล่นที่น่าจับตาก็คือดาน่าเลสเคในตำแหน่งบอลเร็วกับสองแนวรุกอย่างจอร์แดนทอมสันและก็เคลซี่โรบินสันที่สาวไทยต้องพยายามหยุดเกมรุก
เลือกบวกมาห้า ผมก็ฟันฟัน ชึบ ชึบชึบ
แล้วก็สวนกลับด้วยความเร็วก็มีโอกาสได้เซตหรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ถึงชนะได้เหมือนกันนะครับ
โหเชี่ย โหโห
ถ้าเราลองย้อนโอกาสใกล้เคียงสุดของสาวไทยที่เกือบชนะสหรัฐอเมริกา
สตาร์ เบอร์ซินได้ไม่ใช่สเลด
ได้เป็นหนที่สองนะครับก็คือภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับการแข่งขันชิงแชมป์โลกปีที่แล้ว
ได้ไม่ใช่สเลสตาร์เบอร์ซีน แม่งทำไมแม่งสลับกัน
คือสาวไทยสู้ด้วยความเหนียวแน่น
เออ
และก็โต้ด้วยบอลสูบรูปแบบต่างๆจนเขาเนี่ยจับทางเราไม่ได้ครับ
ว้า damage เพิ่มมา
แม้ว่าสหรัฐจะแก้เกมแล้วก็แซงชนะเราไปสองต่อสามเซตแต่ก็เห็นโอกาสของทีมไทยถ้าเล่นได้เข้าฟอร์ม
damage มีโค้ก เฮ้ยชึบชึบชึบ
ก็มีโอกาสล้มยักษ์ได้คือแมตช์นั้นมีพิมพิชยาโกกลางทำยี่สิบสี่แต้มสูงสุด
เพราะว่า ไอตัวเนี้ยเหมือนหยาเลยนะ มันใช้ดาบกันนะ
ตามด้วยศรีชัชชุอรโมกศรีนะครับทำไปสิบแปดคะแนน ซึ่งมา ดูสถิติของทีมสาว
Yes yes skibidi yes skibidi dom skibidi dom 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 yes yes
ไทยห้านัดหลังสุด ที่เจอกับสหรัฐอเมริกาตามนี้นะครับเราแพ้มาตลอดครับเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม
ชึบ
ไทยแพ้ไปสามเซตรวดชิงแชมป์โลกที่เราเกือบชนะนะครับเราแพ้ไปสองต่อสามเซตนะครับก็แข่งขันที่
ชึบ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  ชึบ ชึบชึ
เมืองประเทศโปแลนด์สถานที่แข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกนี่นะครับ
บชึบชึบ โห อุชอ
เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสองไทยแพ้สามเซตรวด
ได้ไม่ใช่เลสตาร์เบอร์ซีนยอฮือ
เนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แพ้สามเซตรวดนะครับเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า เราก็แพ้สามเซตรวดเหมือนกันแต่ว่าทีมสาวไทยเคยชนะสหรัฐได้ครั้งเดียวนะครับในปี
สตาร์เบอร์ซีนหรอค่ะ
สองพันเก้า
แต่บางตัวแม่งก็สองครั้งเลยแม่งไม่ตาย
ในศึกวอลเลย์บอลเวิลด์กรังปรีที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงตอนนั้นเราชนะไปสามต่อสองเซตนะครับ
ไอ้เหี้ย ชึบชึบชึบ ชึบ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 ไอ้นี่ก็ถึกเกิน
จากนั้นมาต่อกันที่หัวหินกันบ้างนะครับพันตำรวจโทวิกาพลฤทธิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมแบดมินตันหญิงของไทยสุดมั่นใจเลยนะครับว่าทีมสาวไไทยจะคว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ได้ครับ
เฮ้ย เรื่องทั้งหมดนี้ก็คงจบลงแล้วสินะ เฮ้ย ยังไม่จบอีกแล้วชุบ เพลงดาบจุดเก้ามาเลยนะ
มากันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่
สตาร์เบอร์ซีน
สิบเก้า โดยทีมไทยส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวมกว่า
ฉันมารู้ท่าใหม่แล้วเนี่ย
หนึ่งพันสามร้อยคนเดินทางไปแข่งขันที่หางโจวประเทศจีนครับ
บรรลุท่าใหม่ จิตดาบ จิตกะ วิชาเก้าดาบ
โดยเอเชียนเกมครั้งนี้ทัพนักกีฬาลุ้นเหรียญทองอย่างน้อยสิบห้าเหรียญทองนะครับ
จิตเก้าวายุ ไม่เหมือนโซโลเลยวิชาเก้าดาบอะ
ซึ่งทีมกำปั้นไทย
วิชาเก้าดาบ
ที่ส่งนักมวยสากลหกรุ่นน้ำหนักเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่หวังลุ้นหนึ่งเหรียญทอง
จิตเก้าวายุ เฮ้ย เฮ้ย
โดยขณะนี้ทั้งหมดประกอบด้วยรุ่น
ดาบพาวายุ
ห้าสิบกิโลกรัม
บรรลุท่าใหม่ดาบพาวายุสลาตันชึบ
น้องชายจุฑามาศ สี่กิโลกรัมจุฑามาศจิตพงศ์ห้าสิบสี่กิโลกรัมธนัญญาสมนึก
ท่านี้ damage จะแรงกว่าปกติ
หกสิบกิโล หกสิบกิโลกรัมนะครับพรทิพย์แก้วป่า
จ้า
หกสิบหกกิโลกรัมจันแจ่มสุวรรณเพ็งและก็ เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมก็คือไมโสมณีก้อน
ตืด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 
ก็ภายใต้การคุมทีมของพันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์และก็
เฮ้ยยา
เรืออากาศตรีสายลมอารี
วิชาใหม่
ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงโค้งสุดท้ายตอนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
อสูรข้าง วิชาใหม่ อสูรข้างวิชานี้
ขณะนี้ของหญิงของเราเนี่ยทุกคนมีสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อย
ทำให้ damage เพิ่มขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ และ จะทำให้ตัวละครนี้
โดยพันตำรวจโทวิจารณ์มั่นใจว่า
มี damage ที่แรงขึ้น
ทีมกำปั้นหญิงไทยจะคว้าเหรียญทองได้อย่างแน่นอนครับ
เพราะเพราะได้ เหมือนมีปีศาจข้างอยู่ในตัวปีศาจข้าง วิชานี้จะไม่เกรงกลัวใคร จะฟันหมดไม่สนหน้า ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองอย่างไร หากควบคุมพลังนี้ใช้ในทางด้านลบ ก็จะส่งผลเสียต่อคนที่ดี แต่ว่าเขาบรรลุท่านี้มาตั้งนานแล้วจะสามารถควบคุมมันได้วิชาใหม่ วิชาเก้าดาบ บรรลุท่าใหม่วิชาเก้าดาบของอาจารย์โซโล ไม่ได้กบนะ แค่วิชามันเหมือนเฉยๆ
จะเริ่มแข่งขันในวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับ
จึ๊บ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 
ซึ่งมวยหญิงเขามีโปรแกรมแข่งขันทั้งหมดสี่รุ่นน้ำหนัก
โอ้เป็นไงวิชาเก้าดาบ
ห้าสิบห้าสิบสี่
วิชาเก้าดาบโซโล
หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นะครับ โดยรายการนี้นอกจากจะเป็นเวทีที่ชกชิงชัยเหรียญทองแล้ว
โคตรเจ็บ
ยังเป็นเวทีชกคัดเลือกนักมวยไปโอลิมปิกเกม
เอาเป็นเพิ่ม
สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสในปีหน้าอีกด้วยครับ
มีใครไหม นี่ บอสใหญ่
สำหรับเอเชียนเกมนะครับจะเปิดฉากอย่างเป็นทางการในวันที่ยี่สิบสาม
เชี่ย ชุบชุบ
กันยายนนี้ แต่ว่าก็มีหนึ่งชนิดกีฬาที่แข่งก่อนนะครับ นั่นก็คือฟุตบอลชาย
วิชาจิตดาบจิตเก้าวายุชุบ
ไทยจะ เจอกับบาเรนในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กันยายนหรือว่าวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ
บุยเรื่องมันได้ไม่ลดเลยว่ะ ตาเบิร์ด
และก็ไทยพีบีเอสของเราจะดำเนินการถ่ายทอดสดด้วยนะครับคุณพิมพิมลรุจิตกุลครับ
จิตดาบจิตเก้าวายุผมมันดะ มันได้ไม่ลดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมครับไทยบันเทิงวันนี้ชวนเปิดใจนักแสดงหนุ่มแมนพิษณุนะครับแจ้งเกิดจากเวทีการเฟ้นหาในแบบ
ชุบชุบ ชุบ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  เฮ้ย จิตดาบจิตเก้าวายุ
ถึงความฝั แล้วก็จังหวะชีวิตของเขาติดตามจากคุณกนิษฐาดีมีครับ
ชา เลือดเพิ่มมันดิ้งนึง เชี่ยแล้วแล้วไอ้บอสตัวนี้ไม่ธรรมดา ผมต้องระวังหลังไว้อะ เชี่ย ชุบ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  ชุบไปชุบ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 อ่ะชุบชุบอ่ะชุบอ่ะชุบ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  ชุบไป ชุบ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  ชุบชุบชุบ โหยแค่ไอตัวนี้ไม่สามรอบเลยเหรอ เออ ฉันจะต้องเป็นชายที่แข็งแกร่ง แกมีทั้งร่างเงา ด้านลบและด้านเสีย ฉัน จะลบแกด้วยเพลงดาบของฉัน ย่าจิตดาบเจ็ดเก้ามานะ ใช่ย่า เยอะเยอะเยอะ ฉันก็มีท่าใหม่เหมือนกันนะนายอย่าคิด ไม่ใช่จิตดาบเจ็ดเก้าวายุย่า
พอเดี๋ยวผ้าไทยปลาเนี่ย
จิตดาบเจ็ดเก้าวายุ ชุบชุบชุบ วิชาจิตดาบเจ็ดเก้าวายุ ชุบชุบชุบเฮ้ยช่วย จิตดาบเจ็ดเก้าวายุวิชาข้าง ที่ถูกสืบทอดมา จึ๊บจึ๊บ แม่งไอ้เหี้ยชนะได้ไง ผมตายไปครั้งหนึ่งอะว่างั้นอะ แล้วก็ใช้เพชรใช้กลับมาได้ แต่ว่าผมไม่ไม่คิดว่า ผมมาสามารถชนะไอ้บอสตัวนี้ได้ โอ้โห
จริงแล้วเขาก็เหมือนคนไทยก็เหมือนคนไทยทั่วไปเลยก็แบบเขาพูดภาษาไทยเรียนหนังสือภาษาไทยซึ่งไอ้พวกสิทธิต่างๆพวกนี้เขาควรที่จะต้องได้รับแล้วก็มันก็ยังมีช่องโหว่หรือความซับซ้อนทางกฎหมายอยู่ที่มันทำให้ให้โอกาสหรือว่าไอ้ความเท่าเทียมตรงนี้มันไปไม่ถึงซึ่งซึ่งมันก็ทำให้คนตระหนักมากว่า
เชี่ยธานอส พี่ เหนื่อยไหม ไอ้หนุ่ม ถามหน่อย ก็เป็นห่วงพี่ไง
เออว่ามันว่าเด็กเขายังขาดโอกาสกันอยู่เยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นสภาพอย่างเงี้ย
ผมคิดว่ายากมากเลยครับเพราะว่า
คิดว่าไหวอ่ะ
พี่หม่องเนี่ยไม่ค่อยเหมือนผมเลยครับผม เพราะพี่หม่องเนี่ยเขาเป็นคนพูดน้อย
อับดัก อับสร้อย
ส่วนผมเป็นคนพูดเยอะครับผมเราต้องปรับเปลี่ยน character เปลี่ยนรูปตัวเองครับก็มีการอ่านบทกับแม่ครับลองซ้อมบทลองเข้าใจกับบทลองเข้าใจกับฉากนี้
ครับว่า
ควรแสดงความรู้สึก
ดูนาเจียนเลเวลสิบเอ็ด
เด็กเหล่านี้ซึ่งซึ่งเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนไทยแต่เขาเกิดในเมืองไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาก็รัก
เฮ้ยเซเฮเซฟเซฟดี
ประเทศไทยไม่แพ้กับคนไทยนะซึ่งอันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเออนี่เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจมากที่เอ่อหรืออย่างเช่นหนังเรื่องนี้คำว่า A Time to Fly เนี่ยมันแปลว่ามันอาจจะหมายความว่าเอ่อ เขาอาจจะใช้เวลาเพียงแค่สิบเก้าวินาทีในการเอ่อพา ทีมพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ใช่ไหมแต่เขาอาจจะใช้เวลาถึงยี่สิบปีในการที่เพื่อที่จะเป็น secure แค่บัตรประชาชนได้เป็นคนไทย
เพิ่งจะเข้าวงการบันเทิงมาไม่นานนะคะ แถมยังเริ่มต้นจากการเดินแบบถ่ายแบบค่ะ จนเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเข้าร่วมการแข่งขันรายการ The Face แต่ว่าเพราะเชื่อค่ะชีวิตคือการลองการเรียนรู้นะคะพอมีผู้ใหญ่ให้โอกาสลองเล่นละคร ก็ตัดสินใจรับทันทีค่ะ ไปไปมากๆกลายเป็นชอบการแสดงไปเลยนะคะ จนตอนนี้มีงานแสดงเข้ามาต่อเนื่องค่ะ
โหได้เป็นหมื่นได้เป็นแสนอะ
แต่แมนพิษณุบอกว่านี่ยังเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นค่ะ
ทำอีกแรงมาก
ยังไม่คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือเป็นนักแสดงที่เก่งแล้วเพราะกระแสความนิยมยุคนี้มาไวไปไว
ชิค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  บูมบูมกราฟก็ได้ เฮบูม
ขอโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าค่ะ
เฮลเฮลชิคชิคจับ ชิคจับ
เราต้องแบบ stay true กับมันแบบ
โอ้โห
แบบเออ ถ้าเราทำเพราะเราชอบมันจริงๆเราทำเพราะเรารักในในงานแสดงเราผมว่ามันก็
นี่มันอะไร นี่คือของใคร ของของใครใช่ไหม
มันก็คงอยู่ได้เรื่อยๆอะมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าว่าในอนาคตมันจะเป็นไงเป็นไงแต่ผมว่าคือถ้าเกิดชอบแสดงก็ก็ก็คือแสดงก็คือโฟกัสก็ก็คือแค่เรื่องแสดงแล้วเราก็ไม่ต้องโฟกัสเรื่องอื่นเยอะนะครับว่าว่ามันจะแบบ
ของมึงใช่บ่ ไอ้เชี่ย
ว่ามันจะ
กูเลย
อยู่นานแล้วก็ไปหรืออยู่แป๊บเดียวแล้วไป ดังไม่ดังหรืออะไรพวกนั้นแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่เรื่องรองมากกว่าเรื่องที่ไม่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ออโต้เอ ที เค เหรอ
ผลงานในปีนี้ว่ามีให้เห็นเยอะแล้วนะคะ แต่ปีหน้าค่ะแมนพิษณุยังจะมีผลงานให้ติดตามอีก
ชึบ
สองถึงสาม เรื่องเลยนะคะ ส่วนโอกาสไปโกอินเตอร์ค่ะ ร่วมงานกับต่างประเทศ เร็วๆนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายังขอรอก่อนนะคะ
ดมดิมดิมสกิบดีดมสกิบดีดมดมดมเยส
เหตุผลที่นักแสดงหนุ่มว่านะคะแมนทริษณุเนี่ยเขาก็บอกว่าที่ยังให้รอก่อนสำหรับการไปโกอินเตอร์คือตอนนี้
สกิบดี ชุบ ดมดมดิมดิมสกิบดีดิสกิบดีโด
ขอเต็มที่กับงานในไทยก่อนค่ะ
สตาร์เบิร์ด เจ็ดดับเจ็ดเก้าวายุ
ขอบคุณค่ะนะคะ
วิชาที่แรงสุด
คุณผู้ชมคะ Newsroom ห้องข่าวไทย พี บี เอส ชวนประเมินการเดินหน้านโยบายหลังจากที่ครม.นัดแรกได้ประชุมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ความคืบหน้าของคดียิงสารวัตรทางหลวงเสียชีวิตด้วยค่ะ
เฮ้ยชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ
ติดตามจากจากคุณก่อเกียรติจันทเลิศลักษณ์ค่ะ
ลูกพี่ช่วยด้วย ไอ้นักดาบตัวนี้มันตบเรามันนักโตนัก <coughs> เฮ้ยทุกคนเรียกพวกมา
จับตารัฐบาลเศรษฐาเดินหน้าบริหารประเทศท่ามกลางข้อ
เฮ้ยชุบ จะดับจิตกวายุเออ
นโยบายไม่ตรงปก
ฉัน ฉันไม่ได้เชื่อว่าฉันจะตาย
การเศรษฐกิจสุดเซอร์ไพรส์ครม.นัดแรก แกะรอยคดีสังหารสารวัตรทาง
เฮ้ยชุบ เฮ้ย
ผ่าอาณาจักรธุรกิจกำนันนก
ทุกคนผมกำลังมาต่อยมัน แต่มันโหดมากเลยนะมันฟันดาบด้วยเอื้อเอื้อ วิชา
สวัสดีครับ
บรรลุวิชาใหม่คุรามาสะคุรามาสะ
ไทย พี บี เอส รายการข่าวที่จะนำเสนอข้อมูลอย่างรอบด้านนะครับ
คุรามาสะ
เชิงลึกครอบคลุม
วิชาบ้าคลั่ง
มุมมองของบรรณาธิการข่าวแล้วก็ทีมข่าวของไทย
ที่สืบทอดมาจาก
พีบี เอส ที่เกาะติดสถานการณ์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ
นักดาบ ที่เก่งกาจที่สุดบนโลก ซึ่งเขา ได้เจอกับวิชาดาบ ที่แข็งแกร่ง วิชาดาบคุราบาสะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ต้องถือว่ารัฐบาล
คุรามาสะ
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็เริ่มต้นแล้วนะครับ
และพลังแห่งคุรามาสะนั้นทำให้เขา
มติครมนัดแรกที่มีการเกริ่นกันล่วงหน้าหนึ่งวันว่าเซอร์ไพรส์แน่ก็เซอร์ไพรส์กันพอสมควรครับแต่ที่สำคัญก็คือ
สามารถจัดการกับกองทัพได้ ฉันฆ่ามันได้ไงเนี่ย ก่อนนายใช้คุรามาสะไง
จุดเปิดช่องอย่างยิ่ง
คุรามาสะเหรอ
ในประเด็นที่ฝ่ายค้านเขาเรียกว่า
โห ไม่ใช่ขนาดนั้นจะไปใช้ได้ไงก็นายพูดตอนที่
นโยบายนั้นไม่
ใช้ท่าสตาร์เบอร์ซีนาย ใช้ท่าอันตินายบอกว่า
นโยบายการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจถ้าใครอ่านจริงๆให้ครบ
เออ
จะพบว่าฟุ่นเฟือยด้วยวาทกรรมวกไปวนมา
เออ
เพราะสุดท้ายสิ่งที่ประชาชนเลือกก็กลับไม่ใช่ไม่ใช่ที่ประชาชนได้รับแบบนี้มันก็เรียกว่าไม่ตรงปกค่ะ
ไม่ตรงปกตั้งแต่การแถลงในรัฐสภาไม่ตรงปกตั้งแต่เรื่องที่
ยา
หารือแล้วก็จะผ่านเป็นมติในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกซึ่งนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทั้งหมดนั้นเนี่ยจะส่งผลอย่างไรทั้งในเชิงการเมือง ในเชิงเสียงสนับสนุนเสียงคัดค้านเสียงต่อต้านต่างๆต่อรัฐบาลชุดนี้ที่กว่าจะได้มาก็ต้องใช้คำว่า
มันบ้าคลั่งเกินฉันไม่ใช้ ชาลอมอื่นหน่อยฉันก็สู้มันได้แล้ว ฉันจะตาย
ล้มลุกคลุกคลานกันเลยทีเดียวคุณสามารถครับจะมีปัญหามากไหมเนี่ยแถลงนโยบายไม่ตรงปกแล้วออกมาหลายอย่างก็ไม่ค่อยจะตรง
บอกแล้วใช้วิชานั้นสิ แล้วมันชื่อวิชาว่าอะไรล่ะ
หกร้อยบาทค่าแรงก็บอกว่าสี่ร้อยบาทก่อนนะแล้วก็ค่อยๆขยับไปอะไรทำนองนี้เนี่ยมัน
ฉันว่าฉันตายแน่
จะเป็นปัญหากับรัฐบาลชุดนี้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
จริงๆ ถ้าจะประเมินว่าเป็นปัญหาเลยก็อาจจะไม่เป็นธรรม เพราะว่านายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าขอเวลาที่จะวัดจากผลงาน
ครับ
โกโรโกโซ
ในช่วงสามเดือนแรกก่อน
กุนิกุโน
ครับ
แต่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนว่ามีเสียงสะท้อนออกมา
ชึบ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 
รวมไปถึงเรื่องของการแถลงนโยบาย
กินไก่
รัฐบาลต่อรัฐสภา
อืม
ครับ
เฮ้ยชึบสกิบดีดอมดอมดอม yes yes
ก็ พูดออกมาเหมือนกัน ว่านโยบายไม่ตรงปก
วีโดดีมไดสกิบดีดอมดอมดอม
สุดท้ายแล้วครมนัดแรกก็ไม่เป็นไปตามสัญญา
โนซิลนัช
หรือว่าเป็นช่วงที่ได้เป็นรัฐบาลมาจริงๆ และขับเคลื่อนกันจริงๆ
โอเค
หนึ่งสัปดาห์ ก็ทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายนี่มันเป็นยุคของ
ก็ สิ่งไปแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปบ่าย
อดีตนายกทักษิณหรืออดีตนายกยิ่งลักษณ์
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีนะครับ
หรือจะมีเงา
บายบาย
ดำๆในส่วนของอดีตนาย